ครับ สดสดยามเมื่อแรงครับ สดสดยามเมื่อแลงกับช่างอาทิตย์ครับวันนี้วันนี้ช่างอาทิตย์กำลังไลฟ์สดให้ดูนะครับการทำงานของร้านจันเซอร์วิสช่วงเย็นๆนะครับ อ่าสวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาดูนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับผมวันนี้ช่างอาทิตย์มาไลฟ์สดคนเดียวเนาะ วันนี้มีอะไรมาบอกครับ วันนี้มีอะไร มาบอก สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ร้านจันทร์เสวียดลงยางมอนเตอร์ เอ ที ทั้งสองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหกแล้วก็สองหกห้า หกสิบ สิบแปดเป็นยาง all terrain มอนเตอร์ เอ ที สาม นะครับ วันนี้ จะมารีวิวรถของช่างอาทิตย์เอง ที่ใช้ เมื่อก่อนเป็นยาง Bridgestone รถมาสด้าแต่ใส่แม็กอีซูซูอ้าวพาไปดูครับผม ใส่เองครับรีวิวเองครับผม นี่ครับนี่ครับนี่ครับ รถมาสด้าครับ ใส่ยางมอนเตอร์นะครับผม เพิ่งลงเมื่อเช้านะครับลงเมื่อเช้านี้เองครับเป็นยางมอนเตอร์ เอ ที สาม นะครับใส่ตัว เดิมๆเป็นขอบสิบเจ็ดครับแต่มาใส่เป็นขอบสิบแปดใช้แม็กของอีซูซุนะครับเป็นตัว บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ สติกเกอร์เยอะๆนะครับคือร้านจันเซอร์วิสติดเองครับพี่น้อง ติดเองถูกหวยเองเขาก็จ่ายจ่ายสดมาแล้วครับผม นี่ครับงวดที่แล้วครับได้รับตังค์ไปเรียบร้อยแล้วช่างอาทิตย์ได้รับแล้วนะ แล้ว เอฟ ซี ทุกท่านได้ยัง วันนี้นะครับมอนเตอร์มอนเตอร์มอนเตอร์ยางน่าใช้เป็นยางลาย เอ ที All Terrain นะครับ เป็นทั้งลายคล้ายๆกับลายนิโตเป็นลายซิ่งนะครับแล้วก็เป็นลาย ลายอ่าตะกุยสำหรับชาวออฟโรดที่ต้องการตะกุยนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็เป็นลายทางเรียบนะครับ เก็บเสียงดี เอ่อเสียงอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสามเดซิเบลโดยทั่วไปลาย เอช ที ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสองเดซิเบลนะครับเป็นยางลายดีนะครับ เป็นยางตัวนี้เพิ่งลงมาสดๆร้อนๆครับช่างอาทิตย์ก็เลยใส่ของตัวเองครับผม ว่าจะเป็นยังไงนี่คือการรีวิวสดๆนะครับเมื่อก่อนเป็นใช้เนี่ยครับชุดชุดเก่าครับชุดเก่า นี่ครับยังเขียนไว้เลย ช่างอาทิตย์ช่างอาทิตย์ครับนี่เป็นยาง Bridgestone นะครับ เพิ่งเปลี่ยนนะครับพี่น้องเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนเองด้วย แล้วพรุ่งนี้จะมารีวิวให้ฟังว่าการใช้ยางมอนเตอร์ มันดียังไง การเข้าโค้งการวิ่งเป็นยังไงตัวนี้ขายเองรีวิวเองแล้วทดสอบด้วยตัวเองนะครับผม เมื่อก่อนนี้ใส่ไม่ทันครับ เอฟ ซี มาให้กำลังใจเยอะ ไม่เหลือให้ช่างอาทิตย์ใส่เลยช่างอาทิตย์ก็เลยรอจังหวะ ให้ตัวใหม่ๆมาแล้วช่างอาทิตย์จะเป็นคนใส่แล้วก็ทดลองและจะมารีวิวว่าความนิ่มความนุ่มการเกาะถนนเป็นยังไง นี่คือรถช่างอาทิตย์จริงๆครับผม ใช้เองรีวิวเองนะครับ พี่น้องท่านใดอยากได้นะเฉพาะตัวยางไม่แพงครับไม่แพงไม่แพงสี่เส้นอยู่ที่ประมาณหมื่นสามสองร้อยหมื่นสามห้าร้อยประมาณนี้ แวะเข้ามาครับพร้อมใส่พร้อมทวง ท่านที่ใช้อยู่ขอสิบเจ็ดต้องการเปลี่ยนสิบแปด เป็นยางลายนี้ได้เลย เพราะว่าความกว้างความหนาความนุ่มน่าจะใกล้เคียงกับยาง standard นะครับแต่ตัวนี้ยางมันถูกกว่า มันจะลดต้นทุนการใช้จ่ายของเราให้ดีขึ้นนะครับผมนี่แหละครับ จันสวิต สติ๊กเกอร์ตัวแรกครับจันสวิตครับผม จันสวิตนะครับ เนี่ยครับ รีวิวให้ดูครับ ถ้าใช้ได้ผลประการใด เดี๋ยวจะมารีวิวให้ เอฟ ซี ดูอีกครั้งหนึ่งว่าประสิทธิภาพและความสามารถ การเกาะถนนความนุ่มความนิ่มจะดีแค่ไหนครับ เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนอีกแล้วครับผมถ้าไม่เปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนเองก็ไม่รู้นะครับพี่น้องคือเราขายเองเราก็ต้องทดสอบเองนะครับ ที่ร้านจันสวิตแวะเข้ามาครับพี่น้อง มาถามช่างจันช่างอาทิตย์ได้เลยครับผมนี่ครับบรรยากาศหน้าร้านครับ นี่ครับห้าโมงหกโมงครับยังไม่ปิดครับผม รถยังค้างอยู่นะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับร้านอยู่แถวธรรมศาสตร์รังสิตครับผม คันนี้ก็เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางราคา วีออสนะครับเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางพร้อม turn อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ประมาณหนึ่งหมื่นสองพันพร้อมใส่พร้อมถ่วงพร้อมตั้งศูนย์ตัวนี้เป็นงานสดๆนะครับเราไม่ได้ make ขึ้นมาตัวนี้ลูกค้าเพิ่งมาใส่นะครับ นี่ครับเป็นงานของ อ่า บี ดับเบิลยู ครับแม็กตัวนี้ เป็นแม็กไทย แล้วก็เป็นยางอของเวฟเล็กเป็นของสหรัฐ ผลิต ที่ประเทศไทยนะครับเป็นยางรับประกันบาดบวมแตกตามสามเดือนรับประกันโครงสร้างยางบวมสองปีเหมือนกัน ราคาถูกครับพี่น้องไม่ได้แพงเหมือนกับแม็กสมัยก่อนแล้วทุกวันนี้มีหมื่นต้นๆเอาของเก่า turn ได้ แม็กตัวนี้ เรารับประกันสีรับประกัน รับประกันการผลิตแม็กตัวนี้ภายในหนึ่งปีถ้ามีสีหลุดร่อนหรือรั่วในการในสายพานสายการผลิต รั่วตามด เราเปลี่ยนให้ภายในหนึ่งปีเราเปลี่ยนให้เลยครับมีบริการให้นะครับผมแล้วก็มีบริการหลังงานขายสลับยางถ่วงล้อฟรีสามรอบเหมือนเดิมครับพี่น้อง นี่คือร้านจันเสวตครับพี่น้อง ถ้ามุ่งหน้าไปฝั่งนู้นก็คืออ่ามหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ นี่ครับ ช่วงมืดๆค่ำๆนะพี่น้องเนาะนี่แหละครับผม ให้เบิ่งบรรยากาศกันครับ ก็ยังคือขึ้น เอฟ ซี ก็ยังถ่ากันอยู่ครับ เหลืออยู่ประมาณสองสามคันครับยังไม่ได้ตั้งศูนย์ นะครับ พอกันไหมครับ เอฟ ซี ท่านใดก็สนใจยางสนใจแม็ก อ่าเฮ็ดโช้ครางเปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนหยังก็สอบถามมาได้ครับผม เราพร้อมจะให้บริการขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดหัวใจกด ยกนิ้วให้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ ขออนุญาตหยุดการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ถ้าผิดพลาดประการใดร้านจันทร์เสวียตและช่างอาทิตย์ขอโทษขออภัย สิ่งไหนไม่ดีไม่ควรก็ขออภัยนะไว้หน้าที่นี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ มาแล้วครับพี่น้องบิส มัดด้าครับมัดด้าใส่มอนเตอร์ใส่แม็กอีซูซูครับ นี่ครับ มาดูได้ครับมาดูได้ครับผมขอบคุณครับ